ในโลกที่พลังงานเป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิต การบริหารจัดการพลังงานจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะนอกจากจะช่วยให้ใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าแล้ว ยังเป็นการร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันอย่างยั่งยืนได้อีกทางหนึ่ง สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือ สนพ. เป็นหน่วยงานสำคัญที่มีภารกิจในการกำหนดนโยบายและวางแผนพลังงานของประเทศ พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และที่ผ่านมา สนพ. ได้ร่วมรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าของพลังงาน ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างเหมาะสมและยั่งยืน โดยไม่ลดทอนคุณภาพชีวิต หนึ่งในวิธีการบริหารจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ คือการนำเทคโนโลยีอัจฉริยะมาใช้ในการควบคุมการใช้พลังงานในบ้าน เช่น การใช้ระบบบ้านอัจฉริยะ หรือ Smart Home ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟ การปรับอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ หรือการตั้งเวลาให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานเฉพาะช่วงเวลาที่จำเป็น เป็นต้น ตัวช่วยที่ 2 คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว และยังเป็นทางเลือกดีๆ ในการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ตัวช่วยเหล่านี้เป็นทางเลือกดีๆ ที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวเอง สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ชวนรู้ชวนร่วม สู่การจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน